คลิปวิดีโอนี้ครับสนับสนุนโดยร้านทองอึ้งเฮงหลีนะครับร้านทองคุณภาพมากมายราคาดีแถมมีบริการส่งถึงที่นะครับและโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดนะครับกับบริการ Fast Delivery บริการส่งด่วนนะครับถึงรวดเร็วทันใจใน 3 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับสำหรับในระยะทาง 10 กิโลเมตรจากสาขาเทอร์มินอลโคราชนะครับค่าบริการเพียงแค่ 200 บาทเท่านั้นซื้อทองแบบยุคใหม่นะครับซื้อทองออนไลน์ไม่ต้องออกจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียวนอกจากว่ายื่นมือออกไปรับของนะครับซื้อเลยครับวันนี้ที่ร้านทองอึ้งเฮงหลีรายละเอียดทั้งหมดอยู่ในใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับชาว TFT ทุกคนนะครับผมชื่อ Zalvo และนี่คือ Augment ใหม่ประจำ TFT Set 7.5 นะครับทุกคนครับ TFT เราก็เต็มไปด้วยระบบ Augment มากมายแล้วนะครับซึ่งก็น่าจะอยู่กันยาวๆและแน่นอนครับพอขึ้นเซตใหม่หรือว่าครึ่งเซตใหม่ก็เป็น TFT 7.5 เราก็จะสามารถเจอ Augment ใหม่มากมายเต็มเลยครับ ซึ่งมันสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าการรู้จัก Augment มากมายก็จะสามารถเตรียมตัวได้ดีเลยครับว่าเราจะสามารถใช้อันนี้ได้ตอนไหนหรือว่ามี Augment อันไหนที่จะดีกับรูปแบบการเล่นของคุณแบบไหนบ้าง เรามาเริ่มกันเลยนะครับกับ Augment สีเทา เอาจริงมันก็ไม่ได้สีเทานะมันชื่อ Silver แต่ว่ามันดูจืดๆน่าเบื่อผมก็เรียกมันสีเทาจะมีแค่3 Augment แบบใหม่เท่านั้นนะครับที่จะเป็นสีเทาก็คือจะมี Dark Flight Heart กับ Lagoon Heart นะครับ Augment สไตล์ Heart นะครับหัวใจก็คือจะอารมณ์ว่าจะเพิ่มนะครับจำนวนตัวละครของเผ่านั้นๆนะครับในทีมของคุณบวก1เลยทีเดียวเช่น Dark Flight Heart นะครับก็จะทำการบวก1 Dark Flight และ Lagoon ก็จะทำการเพิ่มจำนวน Lagoon ในทีมคุณบวก1แล้วก็ Dark Flight ก็จะแจกอเฟริออส Lagoon ก็จะแจกไคสะนะครับซึ่งจำไว้นะครับว่าไอ้ Heart เนี่ยนะครับไม่ได้ทำการแจก emblem นะครับแต่จะเป็นการเพิ่มจำนวนตัวเลขเฉยๆนั่นหมายความว่าคุณไม่ได้เป็น emblem มาใส่ให้ตัวละครอื่นนะครับอันนั้นจะเป็นของสีทอง โดย augment พวกนี้นะครับก็จะดีเวลาเอาไปใส่ตัวละครเพิ่มเติมอาจจะเป็น Lagoon 12 อาจจะเป็น Dark Flight แบบสุดสายไปเลยก็ได้สามารถใช้ได้ทั้งคู่ครับหรือจะสามารถเล่น Dark Flight 6 หรือว่าเล่น Lagoon 6 ปกติก็ได้ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องใส่ตัวละครที่แบบตัวถูกๆที่อาจจะทำให้ทีมเราไม่ได้เก่งเราก็จะมีพวก Heart นี่แหละครับมาเสริมจำนวนให้เราไปใส่ตัวละครอื่นกันแพงได้มากกว่า ส่วนสีเทาสุดท้ายนะครับหรือว่า Silver สุดท้ายนะครับชื่อว่า Soul Siphon ครับเป็น augment เฉพาะเผ่า Dark Flight ครับ โดยจะมีการเพิ่มความสามารถที่น่าสนใจมากครับก็คือตัวละคร Dark Flight ทุกตัวนะครับจะได้รับผลประโยชน์จากเผ่าอันดับบนสุดของตัวละครที่ถูกสังเวยนะครับเพื่อเห็นภาพนะครับสมมุติครับผมจะทำการสังเวยแจ็คนะครับก็คือแจ็คถือไอเทมอะไรอยู่ตัว Dark Flight ก็จะได้แชร์ไอเทมของแจ็คนะครับและเพิ่มเติมจาก Augment Soul Siphon นะครับตัว Dark Flight ทุกตัวก็จะได้รับประโยชน์จากเผ่าบนสุดของแจ็คซึ่งก็จะเป็นเจดมังกรหยกนะครับแต่นี่ประเด็นคือถ้าเป็นแจ็คเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่บอกว่ามันทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามังกรหยกนะครับมันจะได้รับ buff ต่อเมื่อมันมีรูปปั้นอยู่ข้างเท่านั้นโดยการที่ได้รับ buff จากเผ่าจาก augment นี้นะครับมันจะไม่ได้เป็นการเพิ่มจำนวนเช่นถ้าแบบมีตัวละคร Dark Flight 4ตัวเราก็จะไม่ได้มีมังกรหยก4นะครับแค่จะได้รับ buff เฉยๆถ้าเปลี่ยนตัวครับมาเป็นตัวแพนทิออนนะครับถ้าทำการสังเวยแพนทิออนนะครับ buff เผ่าบนสุดจะเป็น Whisper หรือว่าพายมังกร ตัวละครเผ่า Dark Flight นะครับทุกตัวก็จะถือว่าเป็น Whisper พายมังกรด้วย เวลาทำการโจมตีก็จะมีการลดเกราะกับการเวทนะครับ อันเนี้ยฟังดูคุ้ม แต่สุดท้ายนะครับก็จะต้องมี Whisper 2 อยู่ในบอร์ดขึ้นไปอยู่ดี ถึงจะทำการติด Whisper นะครับ เป็น augment สีเทาที่มันก็ดูเก่งนะ แต่ถ้าความเป็นจริงก็คือดูค่อนข้างยากเนาะเพราะว่าเราต้องการหาตัวสังเวยที่แบบเข้ากับ comp เราอยู่แล้ว แล้วก็ต้องมีเผ่าบนสุด ส่วนมากมันจะเป็นเผ่านะครับ เผ่ามันจะอยู่บนสุด ส่วนจะเป็นพวกคาร์ดเนี่ย พวกมือยิงเร็ว พวกพลปืนใหญ่ พวก warrior เนี่ย มันจะอยู่ด้านล่าง บนสุดจะเป็นเผ่ามากกว่า ก็คือต้องหาตัวละครที่แบบมันเข้ากันได้ดีจริง ๆ แบบจริง ๆ เลยแหละ แล้วก็เอามาสังเวย แล้วก็มาทำการแชร์ buff เผ่า ก็ฟังดูสนุกดีครับ เป็น augment ที่ทำมาดีนะ ไม่ได้แค่แบบ buff ปกติ แล้วก็ยังสามารถแบบใส่ตัวละครอะไรได้มากมายเลยสำหรับ Soul Siphon มีแค่ 3 อันเท่านั้นนะครับ จากที่เห็นมาเนาะที่เป็นสีเทา มาดู augment สีทองกันดีกว่านะครับ Base Camp นะครับ เป็น augment ประจำเผ่านักล่ามังกร หรือว่าพิฆาตมังกร Scale Scorn โดยพิฆาตมังกรทุกตัวนะครับ จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 8%ทุกครั้งที่เริ่มทำการต่อสู้ในช่องเดิม โดยจะสามารถ stack ได้ถึง 4 ครั้งเลยทีเดียว อันนี้จะคล้ายๆกับ augment ที่เคยเสนอมาช่วงต้นนะครับ จะเป็น augment ชื่อว่า Nomad อันนี้จะเป็น augment ที่จะเข้ามาในสู่ TFT Set 7 กับ comp พิฆาตมังกรเนาะที่จะคล้ายๆกันเลยมาครับ แต่จะสลับกันก็คือของอันเก่านะครับที่เป็น Nomad ตัวพิฆาตมังกรที่เริ่มในคนละช่องกับช่องเดิม จะได้รับพลังโจมตีหรือว่าแบบ damage เพิ่มขึ้น แต่นี้ครับ Base Camp จะต้องอยู่ช่องเดิมเท่านั้นเป็นเวลา 4 turn หรือว่า 4 รอบถึงจะสามารถได้รับสูงสุด ก็คืออาจจะบวกถึง 32%เลยทีเดียว ถือว่าใช้ได้นะฮะ แล้วก็เป็นอะไรที่น่าจะโกงน้อยกว่า Nomad เพราะว่าการสลับตัวละครไม่ให้เริ่ม fight ช่องเดิมมันก็ดูเป็นอะไรที่เราทำประจำอยู่แล้ว แล้วก็สามารถทำได้ไม่ยากสลับซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาก็จบแล้ว แต่การที่ต้องเริ่มช่องเดิมเนี่ยใน comp พิฆาตมังกรเนี่ยก็คือโอลาฟลิเลียหลักๆ ก็จะเป็น 2 ตัวนี้กับแดน่าด้วยอาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็จะแก้ทางได้ จะไปคล้ายๆกับ augment ที่เป็นของ sniper ของเซต6.5 เนาะถือว่าน่าสนใจครับ มี augment ของ Scale Scorn และพิฆาตมังกรก็จะสามารถเล่นได้ดีขึ้นเนาะ augment ต่อมานะครับ ชื่อว่าของขวัญวันเกิด Birthday Present ครับ โดยเราจะได้นะครับแชมเปี้ยน 2 ดาวทุกครั้งที่คุณทำการ level up โดยตัวละครที่มันจะแจกมาที่จะเป็น 2 ดาวนะครับ จะมีจำนวนคุณภาพหรือว่า tier เนี่ยลบ 4 จากเลเวลของคุณนั่นเอง เช่นนะครับ ถ้าคุณอยู่เลเวล8ลบ 4 เข้าไปคุณก็จะได้ตัวละคร tier 4 หรือก็จะเป็นตัว 4 บาทนั่นเอง นั่นหมายความว่าคุณต้องไปถึงเลเวล9เลยครับ มันถึงจะแจกตัวละคร 5 บาท 2 ดาว ให้ฟรีๆเลย ถ้าคุณ level up ไปเลเวล10ฮะเอาจริงแค่ 4 บาท 2 ดาวแค่นี้ก็น่าจะโกงแล้วนะครับ ส่วนมากถ้าคุณได้ augment อันนี้ไว น่าจะได้ประมาณตัว 1 บาท 2 ดาว ตัว 2 บาท 2 ดาวอะไรประมาณนี้ซะมากกว่า เป็น augment ใหม่นะครับที่ก็ฟังดูตลกดี แล้วก็ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าจะมีการแจกของตลอดเกมจนกว่าคุณจะ level up สูงสุดเลยทีเดียว Augment ต่อมานะครับสีทองชื่อว่า Consistency โดย augment นี้นะครับจะทำการ double ทองที่คุณได้จากการ streak นะครับถ้าคุณชนะติดต่อกันนะครับก็จะได้เป็น win streak ก็จะได้โบนัสทองเพิ่มขึ้น 2 เท่า และถ้าคุณทำการแพ้ติดต่อกันนะครับได้ lose streak ก็จะได้ทองเพิ่มขึ้น 2 เท่าเหมือนกัน นั่นหมายความว่าถ้าคุณชนะและได้ streak แบบชนะไปเรื่อยๆเนี่ยนอกจากว่าจะชนะไม่เสียเลือดได้ตังค์แล้วจาก Augment Consistency นะครับทองคุณก็จะคูณ 2 ไปด้วย ก็คือรวยแล้วก็รวยขึ้นไปอีก ส่วนถ้าแพ้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ Consistency จะทำให้คุณได้ทองแบบ lose streak ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน เป็น augment ที่ดีมากเลยนะฮะ แล้วก็หนึ่งใน augment ที่น่าสนใจที่สุดก็เป็นตัวนี้นี่แหละครับ เพราะว่าจะสามารถทำให้คุณรวยมากๆ ไม่ว่าบอร์ดคุณจะแข็ง หรือว่าบอร์ดคุณจะเล่นได้ไม่ค่อยดีก็ตามเหมือนกัน Augment ต่อไปนะครับจะเป็น Dark Flight Crest นะครับ ก็จะคล้ายๆกับอันสีเทานะครับ แต่อันนี้จะทำการแจก emblem ของ Dark Flight ไปเลย หรือว่าชื่อไทยก็คือปีกการตัวละครอะไรก็ตามนะครับ ที่คุณใส่ emblem อันนี้ก็จะกลายเป็นเผ่า Dark Flight เลยครับ แล้วก็ได้เร็วมา 1 ตัว ให้มันใช้คู่กันได้เลยครับ Augment อันต่อมานะครับ น่าจะเป็นไอคอนเดิมของ Dragon Horde ไม่ก็ Alliance เนาะแต่ทำการเปลี่ยนชื่อครับเป็น Dragon Imperialist ถ้าคุณมีตัวละครที่เป็นเผ่ามังกรนะครับ เพียงแค่ตัวเดียว ตัวละครตัวนั้นนะครับ จะสามารถทำการ execute ตัวละครที่โดน damage จากมังกรตัวนั้นนะครับ เพียงแค่ขั้นต่ำเลือดถึง 25 เท่านั้น แล้วก็ได้นมซี่ฟรีไปเลยครับ 1 ตัว เป็น augment ที่โคตรดีมากๆเลยนะครับ และก็เนื่องจากปัจจุบันนะครับ เราใส่มังกรได้แบบ unlimited คุณจะใส่มังกร 5-6 ตัวก็ใส่ได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องแบบมี augment ปลดล็อกแล้ว เราก็เลยไม่ค่อยได้เล่นมังกร 1 ตัวกันเท่าไหร่แล้วนะครับ แต่ augment นี้ก็จะทำการสนับสนุนให้คุณสามารถเล่นมังกร 1 ตัวได้ แต่ก็อยู่ที่คุณแหละครับว่าต้องเลือกว่าจะเลือกมังกรตัวไหนดีที่จะให้มันติด Effect Execute นะครับ ตัวที่ดีแบบก็มีพวกไซเฟนเนาะเพราะมันเป็น Damage Burst เดจ้าก็ไม่เลว แล้วก็พวกมังกร 8 บาท อย่างเอโซอาวชินก็ฟังดูไม่ค่อยเร็วเหมือนกัน เอาจริงพวกมังกรเก่าอ่ะผมว่าใช้คู่กับ augment นี้น่าสนใจมากครับ ต่อมานะครับทุกคนได้เวลาประชุมแล้วครับ กับ Augment Dragonmancer Conference หลังจากการต่อสู้กับผู้เล่นเท่านั้นนะครับ จะมีการเสกตัวละคร Dragonmancer หรือว่านรกมังกรขึ้นมาใน bench ด้านหลังเลย แล้วก็ทำการแจกไคสะครับ เป็น augment ประเภทคล้ายๆกับพวก Mage Conference นะครับ ที่พอสู้กับผู้เล่นจบแล้ว ก็จะเสกตัวละครขึ้นมาของเผ่านั้นๆนะครับ เป็นอารมณ์ยอร์เดนนั่นหมายความว่าเราสามารถเล่น comp นรกมังกร reroll ได้สบายๆเลย เพราะเราจะได้ตัวละครมากมายนะครับที่จะเป็น Dragonmancer ทุก turn ทุก turn ที่สู้กับผู้เล่น และถ้าคุณมีตัวละครนั้น 3 ดาวแล้ว มันก็จะทำการแจกตัวละครแพงขึ้นแพงขึ้นไปเรื่อยๆครับ ต่อมานะครับ Essence Thief อันนี้เป็นสำหรับเผ่าจอมเวทนะครับ เผ่า mage นะครับ เวลาทำการโจมตีจะทำการดูด mana ถึง 8 จากเป้าหมายที่โดนโจมตีปกติอยู่ และ mage ตัวนั้นนะครับจะทำการขโมย mana ครึ่งหนึ่งของที่ดูดมาให้กับตัวเองด้วย และคุณก็ได้ Lux ฟรีไปครับ เป็น augment ที่โคตรโกงเลยฮะ ซึ่งเอาจริง augment นี้แม่งดีนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยรู้ว่าเราจะมีโอกาสได้เล่นแบบ mage ล้วนเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่า ตั้งแต่แบบนามิออกไลฟ์ออกอะไรแบบนี้ เลยอาจจะเล่นยากขึ้น แล้วก็ comp mage ล้วนเนี่ย เราก็ไม่ได้เล่นกันเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าเราจะเล่นแบบไปถือของให้กับพวกอาร์ชินพวกเอโซซะมากกว่า augment นี้นะครับก็น่าจะทำให้พวก comp mage ล้วนเล่นสนุกขึ้น เพราะว่าแบบขโมย mana แบบทุกตัวแบบทุกตัวขโมย mana เลย แล้วก็แบบดูด mana แบบเข้าหาตัวเองด้วย ถือว่าโคตรน่าสนใจครับ ต่อมานะครับเป็น augment ชื่อโคตรเบียวฮะชื่อว่า Hero in Training เป็น augment ประจำเผ่านักรบมังกรครับ โดยนักรบมังกรตัวอะไรก็ได้นะครับที่อยู่ใกล้กับนักรบมังกรที่เป็นตัวใหญ่ หรือก็คือตัวที่คุณจะให้เป็นแชมเปี้ยนที่เป็นนักรบมังกรแบบแต่ตัวมันใหญ่ตัวที่มันเสก item ให้ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรคุณน่าจะนึกออกเนาะก็คือที่มันจะมีตัวเดียวอะที่มันจะเป็น item อาร์ชินแล้วมันแบบยัดเข้าแล้วตัวมันจะใหญ่โอเคเนาะเอาเป็นว่าตัวละครที่ยืนอยู่ใกล้ตัวนั้นนะครับจะได้รับผล buff ด้วยครึ่งหนึ่งของ buff ที่ตัวละครนั้นได้นะครับก็จะแบบมีเลือดแล้วก็มีพลังเวทที่เพิ่มขึ้นตามดาวของนรกมังกร ซึ่งถ้าเราวางรอบๆปุ๊บตัวละครเผ่านรกมังกรตัวอื่น ก็จะได้รับ buff ไปด้วยนะครับทั้งเลือดแล้วก็พลังเวท และพอคุณหยิบ augment นี้ก็จะได้เซตไปครับ 1 ตัว ต่อมาครับชื่อ augment ชื่อว่า High Tide นะครับเป็น augment ประจำเผ่าลากูน แค่เห็นไอคอนเป็นรูปหอยแบบนี้นะครับก็รู้เลยครับว่าเป็นเผ่าอะไร โดย augment นะครับจะทำความสามารถที่ว่าจนกว่านะครับแชมเปี้ยนเผ่าลากูนจะทำการ cast skill 2 รอบ ตัวละครลากูนทุกตัวนะครับตัวนั้นจะโดนลดความเร็วโจมตีลง 30% แต่จะได้ mana เพิ่มขึ้น 12 ต่อวินาที และก็ได้ไคสะไปครับ อารมณ์ประมาณว่าตัวละครเราจะตีช้าลง แต่ก็จะได้ mana เพิ่มขึ้นแทน ซึ่งก็จะยังได้ mana จากการโจมตีอยู่นะ เอาเป็นว่ามันน่าจะทำให้ตัวละครลากูนทำการ cast skill ได้เร็วขึ้นกว่าปกติ จนกว่าจะ cast ครบ 2 ครั้งนะครับ ก็คือเน้นเปิดก่อนได้เปรียบอะเท่าที่ลองมายังไม่รู้สึกว่ามันเร็วเวอร์ขนาดนั้นนะครับ แต่แค่มันจะเป็นการปั๊มอะมันจะเป็นการปั๊ม stack หอยของลากูนเนี่ยซึ่งก็จะทำให้เราได้ stack เพิ่มขึ้นเร็วกว่าปกติ เพราะแบบมันรีบ cast แต่แพ้ชนะนี้ก็อีกเรื่องครับ แล้วก็มาคู่กันครับกับ augment Lagoon Crest ที่ก็เหมือนกันครับทำการแจก emblem ลากูนคุณจะให้ตัวอะไรเป็นลากูนก็ได้ แล้วก็ได้แซกมา 1 ตัวครับ แล้วก็ยังไม่จบกับลากูนครับเผ่าใหม่ขนาดนี้ก็ต้องไปให้สุดครับกับ augment Oasis เมื่อลากูนแชมเปี้ยนของคุณนะครับได้โล่มันจะทำการล้าง debuff ทุกอย่างนะครับของตัวละครนั้น และทำการ heal 20%ของเลือดที่หายไป ตัวละครที่ทำการเสกโล่นะครับก็จะมีมากมายไม่ว่าจะเป็นเซราฟินเอยอะไรเอยตัวละครที่ได้ buff จนได้โล่นะครับก็จะทำการล้าง debuff ทุกอย่างทั้งตัด heal ทั้ง slow ทั้งเจาะเกราะทุกอย่างเลย แล้วก็ทำการ heal ตัวเองอีกด้วย 20%ก็จะอารมณ์เป็นแบบ second wind ส่วนตัวไปเลยทีเดียว ซึ่งตัวละครอย่างเซราฟินนะครับแล้วก็ยังไม่รวมตัวละครอย่างแซกที่เป็นอารักขาด้วย ก็จะได้โล่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว บวกกับการที่มันใช้ skill เรื่อยๆ ก็จะทำการล้าง debuff เรื่อยๆ อะไรแบบนี้ก็คือโคตรคุ้มเลยทีเดียว เป็น augment เหมือนกับเป็น combat augment ที่ดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็แบบ มันแบบมี heal เรื่อยๆด้วยแล้วอะค่อนข้างจะทำให้ comp ลากูนเป็นเผ่าที่น่ารำคาญมากเลยครับ ถ้าได้ augment นี้ ต่อมานะครับเป็น augment ของเผ่าดวงดารานะครับ ถึงคราวของดวงดาราแล้วครับ ยังอยู่นะครับ ไม่ได้ไปไหนนะฮะ ชื่อว่า Protector of the Cosmos โดยเอฟเฟกนะครับจะทำการเริ่มขึ้นเมื่อทำการเริ่ม fight นะครับ ก็คือตัวละครทุกตัวในบอร์ดของคุณนะครับ จะได้รับโล่เป็นจำนวนเลือด ต่อชิ้นส่วนไอเทม 1 ชิ้นที่ทำการสวมใส่อยู่กับแชมเปี้ยนดวงดารานะครับ รวมถึงไอเทมเต็มด้วยก็คือจะมี 2 ชิ้นส่วน พวกนี้นะครับก็จะทำการคูณแล้วก็มาแจกโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมครับ และก็ได้ luck ไปด้วยตัวหนึ่ง อันนี้ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ก็คือเริ่มเกมมาปุ๊บตัวละครทุกตัวเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นดวงดารา ก็จะมีโล่เอาไว้กันตอนเริ่ม fight เลย อารมณ์แบบเป็นล็อกเก็ตโซลารีเลย แล้วก็ยิ่งคุณใส่ไอเทมเยอะให้กับแชมเปี้ยนดวงดารา คุณก็จะเริ่ม fight แบบโคตรได้เปรียบ เพราะว่าเลือดขาวหรือว่าโล่ก็จะแบบพุ่งทะยานเลยทีเดียวครับ ต่อมาเป็น augment ชื่อว่า Scope Weapon 1 นะครับ ตัวละครอะไรก็ตามนะครับ ที่ทำการเริ่ม fight ในแถว 2 หลังสุด จะได้รับระยะการโจมตีเพิ่มขึ้น 2 แล้วก็ทำการตีเร็วขึ้นด้วยครับ เป็น augment เก่านะครับ ตั้งแต่เซต6ละแบบเกือบมาในแบบ augment ชุดแรกละ แต่ก็ไม่ได้เอามาใส่สักทีนะครับ ตอนนี้ก็มาแล้วครับ นั่นหมายความว่าตัวละครที่ตีไกลก็จะตีไกลเข้าไปอีก มันอาจจะไม่เดินเลยก็ได้ ส่วนตัวละครตีใกล้นะครับ ก็จะทำการตีไกลขึ้น เหมือนกับเวลาเราใส่ Rapid Fire Cannon ไปเลยทีเดียว และเช่นกันครับ ถ้าเราใส่โอลาฟเป็น Assassin อะไรแบบนี้สมมุตินะฮะ โอลาฟก็จะแบบเหมือนกับเป็น Assassin Rapid Fire Cannon ไปเลยทีเดียว แล้วก็แบบไม่จำเป็นต้องใส่ Rapid Fire ไปใส่ไอเทมชิ้นอื่นก็สนุกดีครับ คุณจะให้ตัวตีไกลหรือตีใกล้ยืน 2 แถวหลังก็ได้หมดเลยฮะ เพราะว่ามันจะแบบมันตีไกลอยู่แล้วอะโดยที่ไม่จำเป็นต้องแบบต้องเอาตัวไปข้างหน้าเลย ก็คือสามารถเล่นได้หลายแบบเลยนะครับ เป็น augment ที่แบบโคตรสนุกมากๆ คุณจะให้ตัวละครคุณตีไกลทั้งทีมเลยก็ได้ หรือว่าจะแบ่งๆกันตัวแท้งยืนด้านหน้าต่อไปตัวหลังเป็นตีไกลอะไรแบบนี้ก็ได้ครับ Augment สีทองสุดท้ายนะครับ ชื่อว่า Terrify เป็น augment ประจำเผ่าพายมังกรครับ unit ของคุณนะครับจะโดนความเสียหายน้อยลง 15%เมื่อทำการต่อสู้กับตัวละครที่ทำการโดนลดเกราะโดยพวกพายมังกรนะครับพายมังกรเวลามาทำการโจมตีหรือ skill มันจะทำการลดเกราะเนาะนั่นหมายความว่าพอมันโดนลดเกราะปุ๊บ Terrify ก็จะทำให้คุณได้รับความเสียหายน้อยลงขึ้นไปด้วย และคุณก็จะได้ไซรัสฟรี 1 ตัวครับ เป็น augment ที่ดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ปัจจุบันพวกแพนดิออน พวกไซเฟนไซรัสก็ยังเป็นตัวละครที่เล่นได้เรื่อยๆนะครับ Terrify ก็จะทำให้คุณสามารถเล่นพายมังกรล้วนก็เป็นได้ครับ ต่อมามาสู่ Augment Prismatic หรือว่า Augment สีรุ้งนะครับ เอาไว้เต็มที่ครับ กับ Age of the Dragon อันนี้เป็นไอคอนใหม่มั้ง โดยถ้าคุณคิดว่าเบื่อมังกรแล้วนะครับ Augment นี้นะครับจะทำให้คุณเกลียดเกมนี้ไปเลยครับ เอฟเฟกต์นี้ก็คือเมื่อทีมของคุณนะครับมีเพียงแค่มังกรเท่านั้น ทุกๆการโจมตีครั้งที่ 5 นะครับของมังกรมันจะทำการยิงกระสุนวิญญาณมังกรนะครับใส่เป้าหมายระเบิดสร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดของเป้าหมายเลยทีเดียว และคุณก็จะได้นมซี่ซิปปี้ แล้วก็มังกร tier 4หรือว่ามังกร 7 บาท 1 ตัวไปด้วย เป็น augment สีทองที่น่าจะโคตรมันเลยครับ เพราะว่าเป็นการบังคับให้คุณเล่น comp มังกร pure ๆไปเลย และเมื่อคุณหยิบ augment อันนี้มานะครับก็จะทำการแจกมังกรถึง 3 ตัวด้วยทั้งนมซี่ซิปปี้แล้วก็มังกร 7 บาท ซึ่งหลายตัวก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน เป็นอะไรที่โคตรน่าสนใจเลยนะครับ เพราะว่าระเบิดที่มันยิงมาเนี่ยจากการโจมตีครั้งที่ 5 มันเป็นความเสียหายตามเลือดด้วย ฆ่าแท้งก็ได้ฆ่าตัวหลังก็ได้ถือว่าถ้าคุณได้ Augment Age of the Dragon น่าจะเป็นรอบที่มันมากๆครับสำหรับคุณแต่คนอื่นอันนี้ผมไม่รู้ฮะ ต่อมานะครับชื่อว่า Dark Flight Crown นะครับคุณจะได้ Emblem Dark Flight ได้ไอเทม Giant Slayer แล้วก็ได้เลนก้าไปเลยนะครับก็คือจะได้ของที่ดีขึ้นเนาะนอกจาก Emblem แต่ก่อนไอ้พวกนี้มันจะให้ Emblem 2 อัน ซึ่งแม่งโคตรโกง ปัจจุบันก็เลยเปลี่ยนเป็นให้ไอเทมชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งแล้วก็ตัวละครแพงๆตัวหนึ่งไปนะครับสำหรับ Dark Flight Crown ต่อมาเป็น Dragon Soul นะครับที่เมื่อคุณนะครับจะนับว่ามีมังกรเพิ่มขึ้น 1 ตัว และก็ได้ซิปปี้ฟรีไปเลยนะครับการที่ได้มังกรเพิ่มขึ้นก็ดีนะครับเพราะว่า buff มังกรเนี่ยมันมีถึงขั้น 5 เลยทีเดียว การที่ได้เพิ่มมาฟรีขั้นหนึ่งถือว่าประหยัดพื้นที่ไปได้ 2 ช่องเลยนะฮะ ต่อมาก็จะเป็น Lagoon Crown นะครับ จะได้ Lagoon Emblem จะได้ Spear of Shojin แล้วก็เซริครับ ได้เป็นตัวละคร 3 บาทเหมือนกับ Dark Flight เลย ต่อมาเป็น Lucky Glove นะครับ เป็น augment ที่โคตรน่ากวนตีนมากเลยครับ เอฟเฟกต์ก็คือนะครับ Thief Glove จะให้ไอเทมที่ดีที่สุดของแชมเปี้ยนตัวนั้นไปเลยตลอดกาล แล้วก็จะได้ Thief Glove ฟรีหนึ่ง อันนี้เป็น augment ที่โคตรกวนตีนเนี่ย เพราะว่าผมรู้สึกว่า Thief Glove อ่ะคุณผสมกำปั้นทั้ง2ชิ้น มันควรจะเพิ่มโอกาสที่แบบ มันควรจะเพิ่มโอกาสได้ไอเทมดีๆอยู่แล้วอะกลายเป็นว่าอันนี้คุณต้องได้ augment สีรุ้ง คุณถึงจะได้ไอเทมที่ดีที่สุดของ Thief Glove ผมว่ามันตลกดี ผมว่า Thief Glove ที่แบบเลเวล8หรือว่าคุณไปเลเวล9มันควรจะได้เอฟเฟกต์นี้อยู่แล้วอะมันไม่จำเป็นต้องแบบได้ augment สีรุ้งไปเลย ถึงจะได้เอฟเฟกต์แบบนี้ ผมว่ามันกวนตีนดี แต่ก็เป็น augment ที่สนุกดีครับ เพราะว่ามันจะคุ้มจริงๆ ถ้าคุณใส่ Thief Glove แบบทั้งทีมเลยมั้ง เพราะแบบใส่ไอเทมแค่2ชิ้น แต่ได้ไอเทมชิ้นใหญ่ 2 ชิ้น แล้วก็แบบถ้ามี augment นี้ไอเทมก็น่าจะดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้แบบเป็น augment ที่แบบ RNG มากเลยฮะ เพราะว่าไอเทมดีๆ ก็น่าจะมีหลายชิ้น แล้วก็เราไม่รู้ด้วยว่าบางครั้งคุณต้องการไอเทมชิ้นไหน เป็น augment ที่แบบถ้าได้มาก็รอบนั้นเป็นรอบสนุกไปเลย แต่ถ้าเป็น rank ก็อันนี้ไม่รู้ฮะ ต่อมาเป็น augment ชื่อว่า Part Time Assassin นะครับ เออว่ะ augment Assassin อันใหม่แทบไม่มีเลย อันนี้นะครับมันจะทำการบอกว่าตัวละครใดก็ตามนะครับที่ทำการเริ่มใน 2 แถวหลัง จะได้รับโบนัสเผ่า Assassin ไปด้วย ซึ่งคิดว่าน่าจะกระโดดแล้วก็ทำการ skill ติด cri อะไรแบบนี้เหมือนกันหมดเลยเนาะอารมณ์แบบเป็น Assassin แบบ part time ก็คือตัวละครอะไรก็ตามนะครับไม่จำเป็นต้องมี emblem Assassin เลย ขอแค่เริ่ม 2 แถวหลัง ก็จะทำการก้าวกระโดดไปคู่กับ Assassin เลยนะครับ ซึ่งตัวละครที่ได้รับผลนี้นะครับจะไม่เป็นการเพิ่ม stack ของ buff Assassin และคุณก็จะได้เคนเหรอ กูว่าเคนไม่อยู่ ผมว่าอันนี้น่าจะไม่ได้อัปเดตเนาะ เพราะจากที่ผมเช็คล่าสุดเคนมันไม่อยู่ในเซตนี้นะฮะ อันนี้น่าจะแบบแจกตัวอื่นแทน หรือไม่ก็เขาพิมพ์ผิดตั้งแต่ใน PBE เนาะ เราดูกันครับ ต่อมานะครับเป็น Lacewing Zone นะฮะที่คุณนะครับจะนับว่ามี Lacewing เพิ่มขึ้น 1 ตัว ได้กุนซู Rage Blade แล้วก็ได้ลาคันไปครับ ต่อมาก็จะเป็น Scope Weapon 2นะครับเอฟเฟกเดียวกันเลยกับ Scope Weapon 1แต่ว่าตัวละครของคุณนะครับที่เริ่ม 2 แถวหลังจะตีระยะแบบ Infinity เลยทีเดียว แล้วก็ได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นถึง 25%เลยทีเดียว ตี Infinity นะครับก็จะอารมณ์แบบตัวละครนั้นนะครับแทบจะไม่จำเป็นต้องเดินไปจาก 2 ช่องหลังเลย จะยืนอยู่กับที่เลยครับ แล้วก็จะตีไกลถึงสุด map เลยทีเดียว เอาใส่ตัวตีใกล้อย่างโอลาฟใส่ตัวแล้วก็ตามแม่งจะโคตรโกงเลยแหละฮะ Augment สุดท้ายนะครับเป็น augment เก่าเล่าใหม่ครับชื่อว่า Woodland Charm โดยจะทำการ Copy ตัวละครที่เลือดเยอะที่สุดในทีมของคุณ ตัวละครที่ Copy มานะครับจะไม่มีไอเทม แต่พวก stat จำนวนเลือดอะไรพวกนี้จะเหมือนกันเดะเลย แล้วก็ใช้ skill ได้เหมือนกันด้วย เป็น augment เก่าตั้งแต่เซต6แล้วนะครับ แล้วก็หายไป เพราะผมเชื่อว่าเขาไม่ต้องการให้คนก๊อปมังกรกัน แต่ว่าไม่มีอะไรจะโยนไปมากกว่าเซต 7.5 แล้วครับ เราก็เลยมี Woodland Charm ก๊อปมังกรไปเลยทีเดียว แต่ว่าระวังไว้ครับ ตัวละครที่ถึงจะแบบเป็นมังกร 2 ดาวก็จริง แต่ว่าการที่มันตัวโป๊ะไม่มีไอเทม ก็จะสามารถทำให้มันไม่เก่งได้เหมือนกันนะครับ เวลาเจอตัวละครที่แบบ full item เป็นไงบ้างครับสำหรับ augment ทุกชิ้นอันใหม่ของ TFT 7.5 นะครับ ผมก็บอกไว้ก่อนทิ้งท้ายว่า augment ทุกอย่างนะครับ stat อะไรก็ตามหรือว่าความสามารถหรือว่าอะไรก็ตามในชื่อมันเนี่ยอาจจะโดน rework อาจจะโดนปรับกันได้นะครับ ยังไงก็รอดูอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับว่ามีการปรับ augment อะไรบ้าง บางอันก็อาจจะเปลี่ยนสีด้วย บางอันก็อาจจะออกไปเลยก็เป็นได้นะครับ ยังไงตอนนี้ผมนับจากวันที่ 31 สิงหาคม ในอนาคตก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะครับสำหรับ Augment เพราะว่า TFT ปัจจุบันมันเปลี่ยน rework เยอะมากๆ ยังไงก็รอติดตามกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดูร้านอื้อเฮหลีด้วยนะครับ บริการส่งถึงบ้านด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับช่อง zalvo tft และก็ TFT 7.5 จะมาในวันที่ 13 กันยายนนี้นะครับ รออีก 2 อาทิตย์เท่านั้น และเจอกันครับผม